CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนหลัง สาม ยืนสวยยืนแปลกประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในสัปดาห์นี้แผนหลังสามสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนขอเข้ามานะครับผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้ที่เป็นหลังสามนะครับมาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจันต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจันต้องมีเพจให้พวกเราติดตามแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับโอเคครับไปดูครับหลังสามในสัปดาห์นี้มีแต่แผนใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับที่เราไม่เคยเห็นครับไปดูตัวแรกนะครับตัวนี้ไปดูหลังสามหน้าสามที่มีกลางรับสองตัวแล้วก็ปีกต่ำสองข้างแล้วก็ปีกสูงอีกสองข้างด้วยซ้ำนะครับเทคนิค long ball แล้วก็ quick counter ลาดแผนหนึ่งสิบห้าเก้ากูที่ทัศโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ให้พวกเราตามหาตรงนี้นะครับลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับหาสโมสรนี้นะครับพี่น้องลาดแผนหนึ่งสิบห้าเก้ากดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปตรงนี้ก็จะเป็น formation สาม สอง สอง สามนะครับเป็นหลังสามหน้าสามแล้วก็ตรงนี้เป็นกลางรับสองตัวแบบไม่ต้องปรับแผนด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ปีกต่ำสองข้างปีกสูงสองข้างอีกต่างหากแทคติกหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาดแผนหนึ่งสิบห้าเก้าครับไปดูตรงนี้นะครับแผนใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ด้วยซึ่ง มีเซนเตอร์ฟิลแล้วก็กลางรับยืนคู่กันเซนเตอร์ฟิลข้างบนหนึ่งตัวที่สามารถปรับเป็นตำแหน่งกลางรุกได้แล้วก็มีกลางรุกคู่ยืนคู่กันนะครับตรงนี้เป็นแท็กติก possession เกมครับลาดแผนสี่สามสิบแปดกูที่สโมสรไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย และอ่าแล้วก็ให้พวกเราตามหา J League Division สองนะครับแล้วก็ข้างล่างสุดครับเลือกที่สโมสรโออิตาทินิตาครับลาดแผนสี่สามสิบแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ตรงนี้ก็จะเป็น formation สาม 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 หนึ่งนะครับกลางรับหนึ่งตัวตรงนี้สเตฟิลแล้วก็สเตฟิลอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ก็สามารถเป็นเป็นกลางรุกได้ แล้วก็เป็นกลางรุกหนึ่งตัวหน้าเดี่ยวพี่น้องเปิดโหมด gaming ก็ใช้ได้นะครับแท็กติกเช่นเกมแล้วก็ เอาไว้ นะครับรหัสแผน สี่ สาม สิบแปด ครับพี่น้อง ไปดูตรงนี้นะครับจะเป็นหน้า สาม ซึ่งเป็นหน้า สาม ที่มี ที่เป็น หน้าต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการรับหนึ่งตัวเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัวหลังสามแท็กติก หลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้ครับรหัสแผน หนึ่ง สาม ยี่สิบกูที่สโมสร เบทีม setting ไปทีมไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ให้พวกเราตามหาตรงนี้นะครับพี่น้อง ซีรีส์ บี เค ที ครับ แล้วก็ข้างล่างสุดครับเลือกที่สโมสรปริโมตรงนี้นะครับรหัสแผนสาม อ่าหนึ่ง สิบ เอ็ด ยี่สิบนะครับโอเคกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สาม สามนะครับเป็นหน้าสามหน้าต่ำตรงนี้นะครับแล้วก็มีกลางรับหนึ่งตัวพี่น้องโอเคครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบสโมสรปริโม เอฟ ซี ครับไปดูตรงนี้นะครับเป็นหลังสามหน้าคู่นะครับพี่น้อง มีการรับสองตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball counter รหัสแผนสาม สาม สิบแปดกูที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสามตัวแรกเลือกที่ North and Central America ทีนี้เลือกที่ลีกเม็กซิโกครับ แล้วก็เลื่อนหาครับข้างล่างสุดเลยตรงนี้นะครับรหัสแผนสาม สาม สิบแปดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สองนะครับหลังสามกลางคู่แล้วก็หน้าคู่ครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball counter รหัสแผนสาม สาม สิบแปดครับพี่น้องไปดูตรงนี้นะครับเป็นแผนลูกเครื่องบินที่เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลทั้งสี่ตัวนะครับกลางลูกสองตัวหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผนสาม สาม สิบเอ็ดกูที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสามตัวแรกเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหาลีกเม็กซิโก แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับหาสโมสรที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับรหัสแผนสาม สาม สิบเอ็ดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สี่ สอง หนึ่งครับดูครับเซนเตอร์ฟิลตรงนี้นะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็จะมีเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กันตรงนี้นะครับหลังสามหน้าเดียวครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผนสาม สาม สิบเอ็ดครับพี่น้องไปดูหน้าสามอีกตัวหนึ่งนะครับ หน้าสามเนี่ยก็เป็นปีกสูงแล้วก็มีปีกต่ำด้วยแล้วก็มีกลางรับทางด้านซ้ายเซนเตอร์ฟิลทางด้านขวาครับเทคนิคหลักเป็น long ball รหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบสองไปที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนียทีนี้ให้พวกเราตามหาลีกเกาหลีใต้ครับแล้วก็เลือกที่สโมสรสุดท้ายเลยนะครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบสอง กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สาม สาม ครับตัวนี้ อาจะยืนแบบ เป็นแผนแบบทีมอื่นเลยนะครับแต่ ตรงนี้จะเป็นการรับหนึ่งตัวแล้วก็เซนเตอร์ฟิลด์หนึ่งตัวแบบไม่ต้องปรับด้วยเทคนิคหลักเป็น long ball ครับพี่น้องหลักแผนหนึ่ง อาร์ ซี หนึ่ง สิบสองครับไปดูตรงนี้นะครับที่หลายคนชอบใช้กันมากๆเลยนะครับไปดูว่ายืนสวยขนาดไหนครับซึ่งเป็นแผนหนึ่งที่มีมานานแล้วนะครับแผนนี้ผมแนะนำเลยเล่นเลยครับสำหรับสายหลังสามเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ possession game ครับหลักแผนสองสองเก้ากูที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสองตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาที่นี้ตามหาลีกบราซิลครับ แล้วก็ข้างล่างครับเลือกที่สโมสรโบตาโฟโก เอฟ อาร์ หลักแผนสองสองเก้ากดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามหนึ่ง สามสามครับเป็นหลังสามหน้าสามกลางรุกหนึ่งตัวแล้วก็ปีกสองข้างครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ quick counter หลักแผนสองสองเก้าสโมสรโบตาโฟโก เอฟ อาร์ ครับไปดูแผนนี้ครับแผนนี้กลับมาแล้วพี่น้องซึ่งแต่ก่อนมันอยู่ทีมชาติเปรูครับ บอกเลยผมแนะนำ ให้เล่นเลยครับสำหรับสายหลังสามเทคนิคหลักเป็น long ball จ๋าๆเลยลาดแผนหนึ่ง สามสิบหกกุที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาลีกฮอลแลนด์ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้นะครับสโมสรที่สิบหกลาดแผนหนึ่ง สามสิบหกกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามหนึ่ง สี่ สองนะครับนี่ครับเป็นแผนหนึ่งที่ไม่ได้รั่วนะครับดูเซนเตอร์ฟิลสองตัวหน้าคู่ปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น long ball ลาดแผนหนึ่ง สามสิบหกครับไปดูแผนรูปเครื่องบินตัวนึงครับแต่ตรงนี้จะเป็นกลางรับหนึ่งตัวแล้วก็เซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ possession game หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ดก็ที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ให้พวกเราตามหาลีกอิตาลีครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับสโมสรสโมสรที่เจ็ดลาดแผนหนึ่ง สิบเจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสอง สี่หนึ่งที่มีกลางรับหนึ่งตัวเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กันครับสวยๆนะครับพี่น้องตัวนี้เทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็เอาไว้ลาดแผนหนึ่ง สิบเจ็ดครับไปดูตัวนี้ครับหลังสามครับเป็นหน้าคู่แล้วก็มีหน้าต่ำหนึ่งตัวซึ่งจะมีกลางรับสองตัวครับไปดูว่าสวยขนาดไหนพี่น้องเทคนิคเอาไว้ลาดแผนหนึ่ง หก เก้ากูที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปที่นี้ตามหาลีกเบลเยียม แล้วก็เลื่อนหานะครับสโมสรนี้นะครับลาดแผนหนึ่ง หก เก้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสอง อง สาม สอง นะครับดูครับกลางรับ สอง ตัวนะครับตรงนี้นะครับสองตัวแล้วก็เซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัว ปีกสองข้างหน้าคู่ซึ่งหน้าคู่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่ำตัวหลอกหนึ่งตัวครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวหลักแผนหนึ่งหกเก้าครับไปดูตรงนี้นะครับเป็นหน้าคู่เหมือนกันหลังสามเทคนิคหลักเป็น quick counter โอเคครับไปดูว่าสวยขนาดไหนหลักแผนสองห้าเจ็ดกับที่ทัศมุสรเบทีม setting ไปที่เป็นทีมครับ สองตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ให้พวกเราตามหาลีกอาร์เจนตินาครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับเป็นน้องซันต้าตรงนี้นะครับรหัสแผนสองห้าเจ็ดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสอง สามสอง อีกตัวหนึ่งครับลักษณะการยืนจะเป็นกลางรุกหนึ่งตัวหน้าคู่แล้วก็มีเซนเตอร์ฟิลตรงนี้ครับกลางรับ นอนๆเลยครับแล้วก็เป็นหลังสามที่เราตามหากันเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนสองห้าเจ็ดครับไปดูตรงนี้ครับหน้าสามครับแต่เป็นหน้าสามที่เป็นหน้าต่ำทั้งสามตัวเลยครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนสามสามเจ็ดไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับสามตัวแรกเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหาลีกเม็กซิโก แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับรหัสแผนสามสามเจ็ดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สามสี่สามครับดูครับจะเป็นหน้าสามเลยนะครับพี่น้องตรงนี้นะครับหน้าสามตัวออกแบบนี้นะครับโอเคครับนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคนี่ เป็นหน้าหลอกนะครับที่เป็น เอส เอส ทั้งสามตัวเลยเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนสามสามเจ็ดครับไปดูตรงนี้นะครับพี่น้อง อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าสามกันแต่อ่าจะเป็นปีกสองข้างแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าหน้าต่ำที่ทางออกมาแบบนี้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผนหนึ่งสี่เจ็ดอยู่ที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้รหัสแผนหนึ่งสี่เจ็ดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสี่สาม อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นหน้าต่ำสองข้างแบบนี้นะครับเป็นแผนใหม่หมาดๆเลยอ่าแล้วก็เป็นหลังสามเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กันเทคนิคเอาไว้ละแผนหนึ่งสี่เจ็ดสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับไปดูแผนนี้นะครับแผนนี้ก็เป็นแผนเก่านะครับซึ่งก็เพิ่งเข้ามาในเดือนที่แล้วนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้รหัสแผนห้าหนึ่งสองอยู่ที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ หาตัวแรกเลือกที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ตามหาเนชั่นแนลแล้วก็เลือกที่สมูทีมชาตินะครับแอลจีเรียรหัสแผนห้าหนึ่งสองกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสี่สามครับหน้าสามนะครับโอเคนะครับแล้วก็กลางเรียงกันแบบนี้หลังสามเทคนิคเอาไว้รหัสแผนห้าหนึ่ง สองทีมชาติแอลจีเรียครับไปดูแผนนี้นะครับพี่น้องนี่แผนนี้ก็เข้ามาใหม่มาในสัปดาห์นี้เทคนิคหลักเป็นอ่า possession game และอ่าแล้วก็เอาไว้นะครับหลาดแผนสองสี่แปดกูที่ตาสโมสร เบทีมซิตติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสองตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกชิลีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่แปดนะครับหลาดแผนสองสี่แปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามสองสี่หนึ่งครับนี่ครับกลางรับสองตัวปีกต่ำจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการลุกสองตัวหน้าเป้าตรงนี้นะครับหน้า แบบเปิดโมงเกมมิ่งดอนๆเลยครับลาดแผนสองสี่แปดครับพี่น้องจัดไปไปดูแผนนี้นะครับแผนนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะครับเป็นแผนใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ไปดูว่ามันสวยขนาดไหนเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผนสี่สามยี่สิบดูที่สโมสรเบทีมซิตติ้ง ไปทีมเบทีมครับ โอเคครับสี่ตัวแรกที่เอเชียโอเชียเนียที่นี้ตามหา เจลีกนะครับดิวิชั่นสองข้างล่างสุดครับเลือกที่สโมสรเลโซโคมามุโตะและแผนสี่สามยี่สิบกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามหนึ่งห้าหนึ่งนะครับดูครับเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัวสองตัวและก็สามตัวปีกตัวนี้สองข้างนะครับแล้วก็หน้าจะเป็นหน้าตัวเดียวแล้วก็หลังสามเป็นน้องสวยๆเลยครับแผนนี้เปิดวงเกมมิ่งดอทๆเลยครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวหลักแผนสี่สามยี่สิบสโมสรโลโซคุมามุโตะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนที่เป็นหลังสามที่ยืนแปลกแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครจะได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับกับกับ